สวัสดีครับ อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่านบ่ได้พ้อกันโดน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีไปทุกๆอาชีพ ผู้ที่เขามาติดตามเขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ คุณทุกๆท่าน ที่ยังเป็นกำลังใจให้ เมื่อนี้เอานกพ่อพันธุ์ออกมาเทศเบิงปีหนึ่งล่ะ บ่ได้เอาเคยได้เอาออกมาจักเทียอยู่ในกรงตลอด เพราะว่าตัวอื่นก็ อยากทายเนี่ยแหละเหลือแต่เพิ่นนี่ล่ะก็เลยเอาเพิ่นออกมาเทศลองเบิง ปีกว่าๆแล้วบ่ได้เอาออก ขันโยนอยู่พุ่นเออไข่เนี่ยอยู่ ออกมาก็ ขันให้อยู่ แรกๆก็ บ่นิ่งปานใดเห็นนกเราก็เลยเฮ็ดอยู่แต่ว่าหังบ่ได้ดอก เพราะว่าเพิ่นนี่เป็นนก คู่หลายเหียกหน่อยคู่หลายคันเห็นแล้วคู่อยู่จั่งซั้นล่ะคันบ่กล้าอีหลีบ่ใจอีหลีก็บ่ลง ลงไปก็บ่กล้าย่างเข้าไปเพราะว่าแกเป็นนกคู่หลาย คันตัวใดคู่จริงๆใส่มันนี่ ก็อยาก ถูกโลด แกสิบ่ค่อยเหียก บ่มีตัวมาแล้วหนีหมดละนกป่าก็ได้ก็สิไปเก็บล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามา ให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ โดนจังได้ออกดอก ก็ได้นกก็นกพะเนียดก็เริ่มทายขนแล้วก็บ่ใครมีตัวได้ออก ค้อนก็ทายขนแล้วศูนย์เด็กก็ทายขนแล้ว บ่ได้ออก ออกก็สิก็ขันอยู่ดอกหั้งขันบ่พอสิได้นกดอก ก็เลยเอานกพ่อพันธุ์ออกมาเทศเบิ่ง นกพ่อพันธุ์ออกมาเทศเบิ่ง ก็บ่ทันนิ่งปานใดดอกเพราะว่าโดนคักแล้วบ่ได้ออกเป็นปี ปีปีกว่าๆพู้นล่ะ แต่กี้ก็เล่นแต่แก่นั่นล่ะ พอได้กำขาย้อนอยู่หลายอยู่ นี่เอา ตัวแรกของผมล่ะนี่ตัว ต่อกระโจม ก่อนนี่ก็แก่ก็ได้หลายอยู่ นกอายุกงเจ็ด เจ็ดปีแล้วเด้นี่หกเจ็ดปีแล้ว บ่มีมาขันมาเหียกใส่อยู่รอนี่อยู่หังบ่กล้าลงมาดอก เพราะว่าเพิ่นนี่เหียกสองสามควมคู่เหียกสองสามควมคู่เขาก็สิย้านติ บ่ใจปานใดนกป่าก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่เขามาติดตาม นกพ่อพันธุ์ผม นิ่งอยู่ อายุหลายแล้วต้องนิ่งแล้วแม่คันบ่นิ่งก็ สิว่าจั่งใด เสียงใหญ่คู่หลายเพิ่นนี่ ขออนุญาตเก็บนกกันเด้อครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ